สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 22 มิถุนายน 2565 นะครับ ได้มีการเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นนะครับ ที่จัดทำขึ้น โดยการไปสอบถามชาวอเมริกัน ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกับราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นออกมาบอกว่าราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นเป็นผลมาจากการทำสงครามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียซึ่งเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ผลจากการสำรวจนั้นพบว่าชาวอเมริกันมากกว่า 52% ลงความเห็นว่าสาเหตุของราคาน้ำมันที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์เกิดจากนโยบายด้านพลังงานของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเองส่วนอีก 29% เห็นว่าเป็นเพราะบริษัทน้ำมันที่ใช้ประโยชน์จากความผันผวนในสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อขึ้นราคาน้ำมันทั้งนี้มีชาวอเมริกันเพียงแค่ 11% เท่านั้นที่เชื่อว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเนี่ยคือต้นเหตุของราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นอยู่ในขณะนี้ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐเองเนี่ยครับในช่วงหลังนั้นก็เริ่มลดการกล่าวหาว่าสาเหตุราคาน้ำมันเนี่ยเกิดจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแต่ได้หันไปกล่าวหาบริษัทน้ำมันโดยชี้ว่าเป็นเพราะบริษัทน้ำมันเนี่ยครับขึ้นราคาตามสถานการณ์จึงทำให้เกิดเนี่ยนะครับเรื่องของราคาที่เพิ่มสูงขึ้นรวมถึงบริษัทน้ำมันเหล่านั้นเนี่ยไม่ผลิตน้ำมันเนี่ยครับเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะคงสภาพให้ราคานั้นไม่พุ่งสูงจนเกินไปสำหรับเรื่องราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นมากนับเป็นประเด็นสำคัญอันดับต้นๆของประเทศในเวลานี้ที่ ชาวอเมริกัน 92% มองว่าราคาก๊าซราคาน้ำมันและก็เชื้อเพลิงอื่นๆที่สูงขึ้นเป็นปัญหาระดับร้ายแรงและมีถึง 68% ชี้ว่าเป็นปัญหาระดับร้ายแรงมากทั้งนี้หากไม่มีสัญญาณของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจพรรคเดโมแครตของประธานาธิบดีโจไบเดนก็มีแนวโน้มที่จะเสื่อมความนิยมลงอย่างมากโดยผลสำรวจได้ชี้ว่าชาวอเมริกัน 27% ยังมองว่านโยบายการจัดการเศรษฐกิจของโจไบเดนอยู่ในระดับดีมากแต่มีถึง 57% ที่ให้คะแนนผลงานโจไบเดนที่ระดับแย่และ3 ใน 4 เป็นผู้ตอบแบบสอบถามต่างก็ระบุว่าเศรษฐกิจของประเทศนับว่าแย่ลงมากในปีที่ผ่านมาภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับชาวสหรัฐอเมริกานั้นส่วนใหญ่เชื่อนะครับว่าปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสหรัฐอเมริกานั้นไม่ใช่ปัญหาที่ก่อโดยทางด้านผู้นำของรัสเซียแต่เป็นปัญหาที่ก่อโดยนโยบายภายใต้ผู้นำของสหรัฐเองนั่นก็คือภายใต้การนำของโจไบเดนนั่นเองครับ